สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอยู่ในโซนของอำเภอนครชัยศรีตอนนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนเพชรเกษม ด้านรถกำลังวิ่งมานี่คือมาจาก นครปฐมนครชัยศรี ถนนเพชรเกษมเป็นถนนกว้างทั้งหมดฝั่งละ3เลนไปกับ6เลน ถือว่าเป็นถนนที่ การคมนาคมสะดวกมากๆวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูที่ดินในหมู่บ้านกฤษดานครนครชัยศรี ในหมู่บ้านกฤษดานครผมมีที่ดินหลายแปลงที่จะให้ทุกท่านเข้าเยี่ยมชม ด้านหน้าหมู่บ้านมีระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม ท่านสามารถเข้าออกหมู่บ้านได้2เส้นทาง ทางถนนเพชรเกษมด้านนี้ และด้านถนนบรมราชชนนี ที่ดินตั้งอยู่ในหมู่บ้านกฤษดานครนครชัยศรีอยู่ในซอยมณฑา 26 พิกัดที่ดินตั้งอยู่ตำบลนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ที่ดินมีพื้นที่104ตารางวา เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง หน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาพร้อม โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง ที่ดินมีหน้ากว้าง 25 เมตรลึก 16.5 เมตร ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศใต้ 12,019 บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง 1,250,000 บาท ขายต่ำกว่าราคาประเมินราคาประเมิน 18,500 บาท ท่านใดสนใจที่ดินสร้างบ้าน เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง รั้วรอบขอบชิด ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวง ท่านใดที่อยู่แถวโซนอำเภอนครชัยศรี หรือท่านใดที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้เพื่อการสร้างบ้านหรือซื้อไว้เพื่อการลงทุน ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับทุกท่าน ขณะนี้จากแปลงใกล้เคียงกำลังปลูกบ้านพักอาศัย ท่านใดที่มาอยู่ไม่เงียบไม่เหงาอย่างแน่นอน จากหน้าที่ดินท่านสามารถเดินทางออกจากหมู่บ้านได้2เส้นทาง ทางด้านถนนเพชรเกษม และก็ถนนบรมราชชนนี จากหน้าที่ดินตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ กรมที่ดินสาขานครชัยศรี 1.5 กม. โลตัสนครชัยศรี 3.4 กม. พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย 5.3 กม. สวนสามพัน 7 กม. โรงเรียนในร้อยตำรวจสามพราน 8.4 กม. ฟาร์มจระเข้สามพราน 13 กม. ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ 0870168991 LINE ID 5959TEE YouTube TNM2 Channel เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
这次我真的睡着了。这次我真的睡着了。